เจ็บทุกดอก แล้วบอกเพื่อนกัน อาเซียนรุมล้อไทย เหตุจากเห็นรูปถ่ายมุมสูงของกรุงเทพที่ผ่านการแต่งรูปภาพแนวอาร์ตที่โพสต์ในเพจอาเซียนเออร์บานิส ซึ่งดูแล้วมีลักษณะเหมือนเมืองร้างที่เคยถูกไฟไหม้มาทั้งเมือง ซึ่งภาพภาพนี้ หากคนที่รู้จักกรุงเทพก็จะเข้าใจว่ามันเป็นการตกแต่งภาพเพื่องานศิลปะ แต่ถ้าหากคนที่ไม่เคยสัมผัสกรุงเทพมาก่อน ก็จะเข้าใจว่ากรุงเทพนั้นมีสภาพเหมือนในรูป หรือบางคนรู้แต่แค่ต้องการบูลลี่ประเทศเรา ซึ่งจากการวิเคราะห์มันน่าจะเกิดจากการที่เพจนี้ได้โพสต์ภาพถ่ายเมืองใหญ่ของหลายประเทศในอาเซียน ซึ่งเป็นภาพถ่ายปกติไม่ได้มีการตกแต่งภาพเหมือนภาพของกรุงเทพ จึงทำให้คนเข้าใจว่ากรุงเทพเป็นอย่างภาพ เราจะไปฟังความเห็นสมาชิกชาวอาเซียนกันนะครับ ว่าเขาคอมเมนต์กันอย่างไรบ้าง เริ่มที่ความเห็นแรกนะครับ คนฟิลิปปินส์บอกว่าแวบแรกที่เห็นฉันคิดว่ามันเป็นป่าที่ถูกไฟไหม้ซะอีก ความเห็นต่อมาคนกัมพูชาบอกว่าเหมือนเมืองซอมบี้ในหนังเลย ความเห็นต่อมาสีเขียวเป็นศูนย์ ไม่มีต้นไม้ ไม่มีใบหญ้า ไม่มีสวนสาธารณะ มีแต่ตึกและถนน หมายถึงจากรูปนะ ความเห็นต่อมาชาวมาเลเซียบอกว่า เคยไปที่นั่นสองครั้ง ฉันจำได้ว่ามีรูปกษัตริย์อยู่ทุกที่ พวกเขาเทิดทูนในหลวงมาก และฉันดีใจที่อย่างน้อยก็แตกต่างจากประเทศอื่นๆ แม้ว่าคนไทยอยู่ท่ามกลางเมืองใหญ่แบบนี้ ด้วยความนับถือจากเพื่อนบ้านมาเลเซีย ความเห็นต่อมาคนอินโดนีเซียบอกว่าดูเหมือนพื้นที่ป่าที่ถูกไฟไหม้ น่าจะมาจากมลพิษทางอากาศรอบๆกรุงเทพ ความเห็นต่อมาก็เมืองการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกอะครับ ไม่พูดเยอะให้ผลงานอธิบายเอง ความเห็นต่อมาชาวเวียดนามบอกว่ามันดูเหมือนเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิหลังจากถูกระเบิด ความเห็นต่อมาชาวกัมพูชามาล้อเลียนว่าว้าวว้าวพื้นที่สีเขียวและสุขภาพดี ความเห็นนี้มีคนไทยตอบกลับว่าประเทศใกล้เคียงมีสีเขียวแต่ไม่ดีต่อสุขภาพ มันเศร้ามากฉันหมายถึงประเทศที่คัดลอกธงมาจากลาว ความเห็นต่อมามาเสริมว่าน่าสงสารคนสมองน้อยอย่างคุณจริงๆ ภาพแบบนี้ยังมองไม่รู้อีกว่าแต่งสีภาพนี้แหละเขมรด้อยพัฒนาของจริง ความเห็นต่อมาตั้งแต่เขามีอินเทอร์เน็ตก็ออกมาโชว์พลัง ความเห็นต่อมาคนอินโดนีเซียบอกว่าถ้าคุณซูมหนึ่งร้อยเท่าจะได้เห็นรถตุ๊กตุ๊กแม่ค้าขายของข้างถนนและสายเคเบิลยุ่งเหยิงเหนือศีรษะ ความเห็นต่อมาคนเวียดนามบอกว่าตอนแรกนึกว่าป่ากำลังลุกเป็นไฟ ความเห็นต่อมาดูเหมือนป้อมปราการจากภาพยนตร์แฟนตาซี ความเห็นต่อมาเมืองควรพัฒนาความสูงเพื่อสร้างพื้นที่ให้จราจรและพื้นที่เขียวขจี ความเห็นต่อมาคนอินโดนีเซียถามว่าที่กรุงเทพเขาจัดประกวด แอล จี บี ที ที่ไหนกันฮะ ความเห็นต่อมาคนกัมพูชาบอกว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของเมืองนี้เกิดจากปล้นแผ่นดิน กัมพูชาคนต่อมาบอกว่าดินแดนรกร้างมีแต่มลพิษ ความเห็นต่อมาคนไทยบอกว่าอย่าแอบหนีมาทำงานนะลักลอบเข้าเมือง ความเห็นต่อมาคนกัมพูชาบอกว่ากรุงเทพคือต้นกำเนิดของชีวิตบนโลกนี้ มีกิจกรรมของสเปิร์มมากมาย ความเห็นต่อมาชาวมาเลเซียได้มาเตือนสติชาวอาเซียนทั้งหลายว่าทุกเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือแม้แต่ทั่วโลก พวกเขามีข้อดีและข้อเสีย ไม่จำเป็นต้องแสดงความคิดเห็น หากคุณมีความคิดเชิงลบอยู่ในหัวของคุณ ความเห็นต่อมาคนอินโดนีเซียบอกว่าไม่ได้ว่านะ เหมือนกองขยะ ความเห็นต่อมาคนมาเลเซียบอกว่าประเทศโลกที่สามจากความเห็นนี้มีคนไทยไปตอบกลับว่า แล้วมาเลเซียไม่ใช่ประเทศโลกที่สามเหมือนกันเหรอ จากนั้นมีชาวต่างชาติไม่ทราบสัญชาติมาช่วยไทย โดยเขาบอกว่าประเทศโลกที่สามเหมือนกัน แต่พวกเขาสำคัญตัวเองว่าอยู่ประเทศโลกที่หนึ่งซึ่งไม่ได้ใกล้เคียงเลย ความเห็นต่อมาชาวอินโดนีเซียได้กระแนะกระแหนประเทศตัวเอง โดยเขาบอกว่าเหมือนเมืองที่ตายไปแล้ว แต่ยังดีกว่าจาการ์ตา ความเห็นต่อมาจากอินโดนีเซียเช่นเดิม โดยเขาพูดถึงกรุงเทพว่าสลัมหนาแน่น มลพิษทางอากาศที่สกปรกอาจทำให้เกิดมลภาวะที่สกปรกมากขึ้น จากนั้นมีคนมาเลเซียมาตอบกลับแทนว่า กรุงเทพไม่เหมือนจาการ์ตาที่มีแต่สลัม ไม่มีสลัมในกรุงเทพมีเงินก่อนนะ แล้วค่อยมาเที่ยวรอบโลก ความเห็นต่อมาคนเวียดนามได้มาแย่คนกัมพูชาว่ายินดีด้วย ปี สองพันยี่สิบสอง กัมพูชารวยขึ้น สามหมื่น ล้านแน่ จากนั้นคนกัมพูชามาตอบกลับว่า เวียดนามเรียกว่ายวนคอมเมนต์ของมึงต้องการอะไร ไอ้โง่ ต่างชาติคนต่อมาบอกว่า มีแต่มลพิษทุกที่เลยจริงๆ ความเห็นต่อมาแต่งภาพแบบนี้ดูดีไปอีกแบบ ความเห็นต่อมาจะแต่งรูปอยากให้คำนึงถึงคนจากบางประเทศด้วยนะครับ ลองดูในคอมเมนต์สิครับ เข้าใจจะทำให้เป็นงานอาร์ต แต่คนประเทศใกล้ๆเขาไม่เข้าใจ ความเห็นต่อมาในอาเซียนกรุงเทพมหานครนี่คือที่สุดแล้ว ปกติผมไม่ชอบการอวยประเทศไทยนัก แต่กรุงเทพมหานครนี่ยกเว้นเลย ในอาเซียนสู้กรุงเทพมหานครยากมาก พัฒนาเมืองมาเป็นร้อยปี เริ่มจากเดินทางด้วยเรือทางน้ำ จนมาพัฒนาเส้นทางถนน ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติก็มาอยู่ มันมีเรื่องราวมีประวัติศาสตร์ความเป็นมา ต้องมาดูของจริงจะเข้าใจ ส่วนมากคนกัมพูชาไม่ได้มีโอกาสมาไง เลยเข้าใจอะไรหลายอย่างแบบผิดๆ ถ้าจะไปพูดถึงจังหวัดอื่นไม่ว่าเลย แต่นี่กรุงเทพมหานคร เถียงขาดใจเลยว่าในอาเซียนนี่กรุงเทพมหานครคือที่หนึ่งจริงๆ ความเห็นต่อมา มีบางชนชาติดิ้นกดหัวเราะกันเต็ม อย่าให้รู้นะว่าแอบดูละครไทย แอบใช้สินค้าไทย จะตีมือให้ ความเห็นต่อมา มันดูเป็นเมืองร้อน ไม่มีสีเขียว ความเห็นต่อมาอาจจะเป็นที่รูป แต่ประเทศไทยเขียวสวย ต่อมาได้มีชาวกัมพูชาที่อยู่ในกรุงเทพท่านหนึ่งบอกว่า คุณไม่เคยเห็นด้วยตาจริงของคุณ พร้อมกับโพสต์วิดีโอขณะเดินทางอยู่บนทางยกระดับเส้นหนึ่งในกรุงเทพ ที่มีต้นไม้เขียวขจีมากมายตลอดเส้นทางที่รถเคลื่อนผ่าน วันเดียวกันข้ามมาที่เพจอีกเพจหนึ่งอย่างเพจอาเซียนสกายไลน์ก็ได้โพสต์ภาพของกรุงเทพเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่เป็นภาพที่มีป่าสีเขียวอยู่ร่วมกับตึกรามบ้านช่องในเมืองใหญ่ ซึ่งก็เช่นเคยสมาชิกเพจก็คอมเมนต์กันอย่างมากมาย เราจะไปฟังบางส่วนของคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันนะครับ ว่าจะเหมือนเพจก่อนหน้าหรือเปล่า โดยความเห็นแรกนั้นคนอินเดียบอกว่า แต่ฉันเกลียดที่มีตั๋วเฮียอยู่ในสวนสาธารณะ ความเห็นต่อมาบอกว่าไม่นะ พวกเขาน่ารักมาก ความเห็นต่อมาจะว่าไปน้องเฮียกลายเป็นหนึ่งในกิมมิคที่น่าสนใจ คุณรู้หรือไม่ นักท่องเที่ยวและวอล์กเกอร์บางคนตั้งใจมาที่นี่เพื่อถ่ายทำตั๋วเฮียเลยนะ ความเห็นต่อมาคนเวียดนามบอกว่า ดีมากที่มีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ในย่านศูนย์การค้า การวางแผนที่สมบูรณ์แบบ ความเห็นต่อมาคนมาเลเซียบอกว่า ชอบสีเขียวคล้ายกับแมนฮัตตันและเซ็นทรัลพาร์ค นิวยอร์ก ความเห็นต่อมา สวยมาก ตอนแรกที่เห็นภาพนี้ ฉันเดาว่าคือนิวยอร์ก ความเห็นต่อมาประเทศไทยสวยงามมาก ที่รักของฉันประเทศไทย จากกัมพูชา ความเห็นต่อมาคนอินโดนีเซียบอกว่า เมืองนิวยอร์กของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใครจำลองได้ดีกว่ากันระหว่างกรุงเทพหรือมะนิลา มีคนไทยตอบความเห็นนี้ว่า กรุงเทพถูกพัฒนาให้โดดเด่นด้วยตัวของมันเอง ไม่ได้เลียนแบบมาจากเมืองอื่น แต่มีชาวต่างชาติที่เปรียบเทียบความงามที่โดดเด่นของกรุงเทพกับเมืองในประเทศของเขา ความเห็นต่อมาคนเวียดนามบอกว่าโฮจิมินห์กับฮานอย ยังตามหลังกรุงเทพอีกนาน ความเห็นต่อมาฉันรักกรุงเทพจากเมืองโฮจิมินห์ จบแล้วนะครับกับเนื้อหาของคลิปนี้ ทุกท่านชมคลิปนี้แล้ว มีความเห็นกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างสำหรับความเห็นของแอดนะครับ แอดคิดว่าสถานที่เดียวกันก็จริง แต่ภาพที่เห็นต่างมุมกันก็ทำให้ผู้ที่พบเห็นมีความรู้สึกต่างกัน มันก็เหมือนกับมีคนร้อยคนที่มองเห็นเรา เขาก็เห็นเราไปร้อยแบบ ไม่เหมือนกับที่เราเห็นเราเอง คนที่มองเห็นเราไม่ดี เราก็ยังเป็นเราคนเดิม ก็ไม่ได้ทำให้เราไม่ดีอย่างที่เขาเห็น คนที่มองเห็นเราดี เราก็เป็นเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่ากันทั้งร้อยแบบครับ บางความเห็นที่ด้อยค่าเรา บางครั้งเขาอาจจะมีปม เขาคิดว่าเขาได้กว่าเราก็ได้ ความเห็นไหนที่เราฟังแล้วไม่พอใจไม่ถูกใจก็ไม่ต้องไปตอบโต้ให้เสียเวลา เราไม่เล่นด้วยเดี๋ยวเขาก็หยุดไปเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ